เส้นทางของเรายังอีกยาวไกลครับจากบ้านบ่อแก้วแห่งนี้ของอำเภอเสมิงจังหวัด chiang mai คุณสบธนาอันประเสริฐรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน chiang mai ได้นำคณะของเรามุ่งสู่บ้านวัดจันทร์หรืออำเภอ Galyani Vadhana ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอแม่แจ่มหรือเสมิงขึ้นไปบนเส้นทาง 108 ครับ เส้นทางแห่งนี้เป็นทางดินกลิ่นไอของสายลมเย็นนำคณะของเราไต่ตามไหล่เขาคดเคี้ยวสูงชันอบอุ่นกับอ้อมกอดของขุนเขาสดชื่นกับความเขียวชอุ่มของไพรพฤกษ์อยากจะให้ท่านผู้ชมมาสัมผัสทิวทัศน์อันสวยงามล้ำลึกนี้และปล่อยจินตนาการอย่างอิสระเสรีครับ
ทางค่อนข้างทุลักทุเลแต่ว่ายังมีความสวยความงาม เป็นวิวทิวทัศน์ต้นสนสวยมากเชิญดูได้เลย ถนนเป็นอย่างนี้ต้องระดับผอ.ฮะถึงจะไปถึงทั้งหมด60 กิโล
60 กิโลครับ
นะฮะต้องระดับนี้ขับครับ
ครับ ครับ
เป็นไงฮะ
มันดีครับพี่ต้องอย่างนี้ฮะ
มันดีนะ ต้องสดๆเปลือยๆอย่างนี้
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับเราจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้ใช้เส้นทางอย่างนี้
แต่ก็มี โอ้โหนะฮะ
นะครับพี่เล็กจะเห็นว่ามีทั้งรถวิบากและก็กลุ่มที่สนใจทางด้านโฟร์วีลขับสวนไปสวนมาอยู่
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นกิจกรรมยามว่างของนักท่องเที่ยวที่สนใจสิ่งที่เข้าถึงได้เป็นคนแรก
ครับ รู้สึกยังไงตอนนี้
โอ้อากาศดีมากครับเย็นอากาศเย็นสบายอากาศดีมากครับ
อากาศเป็นไง นะ นี่ขนาดเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนเนี่ยขนาดบ่ายโมงกว่าแล้วนะ
จะบ่ายสองแล้วครับเนี่ย
บ่ายเกือบจะบ่ายสองแล้วยังรู้สึก
อากาศยังเย็นสบายมากเลยครับ
เห็นไหมฮะนะ
อากาศดีมากครับ
บอมเชิญชวนหน่อย
อยากให้เชิญให้ทุกคน <laughs> ลองมาท่องเที่ยวที่อำเภอใหม่นะครับนะ มาสำรวจเส้นทางเพราะว่าตอนนี้เส้นทางอาจจะยังสำหรับผู้ที่ชอบแบบออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าแนะนำเส้นทางนี้เลยครับ
ใช่ ต้องมาให้ได้
ครับผมต้องมาให้ได้
หลังจากที่ได้ชมวิวทิวทัศน์กันเรียบร้อยเราก็มุ่งหน้ากันต่อไปครับ และจุดหมายปลายทางของเราก็คือบ้านวัดจันทร์ซึ่งอดีตเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอแม่แจ่มและปัจจุบันก็คืออำเภอ Galyani Vadhana จังหวัด chiang mai ซึ่งเป็นอำเภอล่าสุดของเรานั่นเองครับ อำเภอ Galyani Vadhana ประกอบไปด้วย3ตำบลของอำเภอแม่แจ่มก็คือตำบลวัดจันทร์ตำบลแม่แดดและตำบลแจ่มหลวงครับ เบรกโฆษณาสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับสักครู่เดียวครับ สวัสดีครับกบครับ
สวัสดีครับ
อะไรทำให้ต้องมาอยู่ไกลถึงขนาด
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย